จากโรงเรียนเทศบาลสี่นะคะ เก่งมากๆค่ะ
ค่ะ
ลำดับต่อไปครับคุณนุ่นครับ
ค่ะ และหมายเลขต่อไปนะคะที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของเรานะคะ เด็กชายณัฐพงษ์พงสุวรรณหมายเลขห้าน้องซีแกรม อายุ แปด ปี โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนาปริวัติส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆ
รอบนะครับหมายเลขสิบเอ็ดเด็กชายวรนนท์จิตภักดีโรงเรียนเทศบาลสี่ส่งเข้าประกวดครับ
เลขสิบเจ็ดเด็กชายสรันพัฒน์สุทธิศักดิ์ศิลป์น้องซีนะคะ ร้านเสียนันจำหน่ายเสื้อผ้าสำเร็จรูปตลาดราชบุรีส่งเข้าประกวดค่ะ
และหมายเลขต่อไปนะครับที่เข้ารอบหมายเลขสิบแปดเด็กชายชัยมงคลกุศลเหลือครับโรงเรียนเทศบาลสี่ส่งเข้าประกวดครับผม อ่า
เลขยี่สิบสองเด็กชายปรมินทร์เทพพิทักษ์น้ององศาค่ะ อู่ศรีพิชัยบริการส่งเข้าประกวดค่ะ
นี่ความสามารถเต็มที่นะคะ รอบนี้รอบ
เฉลี่ยแล้วนะครับอยู่ราวๆเจ็ดถึงแปดขวบเองครับ
ค่ะมากๆค่ะตอนนี้ช่างภาพนะคะจะ
ตบมือจากผู้ปกครองด้วยครับคุณครูครับ ชน
<laughs> จริงๆเราวันนี้เราก็เรียกเขาตลอดเลยนะคะ
ใช่
เราขอซาวแบบตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะนี่ฮะฝ่ายเทคนิคนะคะ
<laughs>
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ขอ ชนะเลิศในส่วนของขวัญใจสื่อมวลชนค่ะ
หมายเลขหมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลขอะไรดีคะ
หมายเลขหมายเลขสิบแปดครับเด็กชายชัยมงคลกุศลเหลือครับหรือน้องวีออสครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการในส่วนของสื่อมวลชนสามท่านนะคะ เรียนเชิญคุณประวิทย์ลิ้มเจริญค่ะ ท่านนายกสมาคมนักข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรีนะคะ ท่านจะเป็นผู้มอบเงินรางวัลค่ะ เรียนเชิญคุณมนชัยจิตติเลิศวุฒินะคะ ท่านบรรณาธิการหนังสือพิมพ์มติธรรมค่ะ ท่านจะเป็นผู้มอบถ้วยเกียรติยศนะคะ และเรียนเชิญนางสาวอิสยาดาขุนสารค่ะ ท่านนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรีนะคะ ท่านจะเป็นผู้มอบสายสะพายค่ะ คุณครูสวนีค่ะ รางวัลสำหรับขวัญใจสื่อมวลชน เป็นเงินรางวัลเท่าไหร่คะ
รางวัลสำหรับรางวัลชนะเลิศขวัญใจสื่อมวลชนนะคะ จะได้รับเงินรางวัลจำนวน เจ็ดพัน บาทค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับขวัญใจสื่อมวลชนของเราค่ะ
ตีน้อยนะคะ จะได้รับสายสะพายและถ้วยเกียรติยศกลับบ้านไปด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ
ค่ะ เรียนเชิญคุณประวิทย์ลิ้มเจริญนะคะท่านนายกสมาคมนักข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรีค่ะท่านจะมอบเงินรางวัลนะคะส่วนคุณมนชัยจิติเลิศวุฒิท่านจะได้มอบถ้วยเกียรติยศค่ะและนางสาวอิสยาดาขุนสารท่านนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรีนะคะท่านจะได้มอบสายสะพายค่ะ ค่ะท่านจะมอบสายสะพายก่อนเลยนะคะ นางสาวอิสยาดาขุนสารค่ะ นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรีค่ะ และ ท่านมนชัยจิตติเลิศวุฒินะคะท่านบรรณาธิการหนังสือพิมพ์มติธรรมท่านจะเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลค่ะ และเรียนเชิญคุณประวิทย์ลิ้มเจริญนะคะท่านนายกสมาคมนักข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรีจะเป็นผู้มอบเงินรางวัลจำนวน เจ็ดพัน บาทค่ะ และเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพกับ เป็นรางวัลแรกนะคะคุณครูสวนีค่ะคุณครูเอกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ในค่ำคืนวันนี้ค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศขวัญใจสื่อมวลชนค่ะ ค่ะมีหนูน้อยยืนอยู่ด้านนี้อีกหนึ่งหมายเลขนะคะคุณครูค่ะ ค่ะ เอาล่ะน้องๆที่ได้รับรางวัลแล้วขยับมาทางด้านซ้ายมือของพิธีกรนะคะ เพื่อที่จะรอถ่ายภาพรวมอีกครั้งหนึ่งส่วนน้องๆที่รอประกาศรางวัลก็อยู่ทางด้านขวามือนะคะเอาล่ะเรามาที่รางวัลต่อไปคือรางวัลอะไรคุณครูเอ๊ค่ะ
รางวัลขวัญใจประชาชนครับครูปู ซึ่งรางวัลนี้นะครับเรานับกันที่ดอกไม้ที่กองเชียร์และผู้ปกครองได้มอบให้แก่น้องๆครับ
เอาละค่ะดูเงียบผิดปกตินะคะ
รอ sound effect ครับมา มา สำหรับรางวัลขวัญใจประชาชนในค่ำคืนนี้ ตี๋น้อยไชน่าทาวน์สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบสอง ครับเด็กชายปรมินทร์เทพิทักษ์ครับหรือน้ององศาครับ
กับรางวัลขวัญใจประชาชนค่ะ มาแล้วนะคะปรบมือดังๆให้กับขวัญใจประชาชนของเราค่ะขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจนะคะของผู้ได้รับรางวัลค่ะและในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวย การสำนักการศึกษาค่ะ ท่านผอ.สิริวัลปักศรีนะคะ เป็นผู้มอบสายสะพาย ขอเรียนเชิญท่านรองปลัดเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะ ท่านสุริริสาพึ่งไทย มอบถ้วยเกียรติยศค่ะ และขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าสำนักปลัดนะคะ ท่านอังคประภาริศกุล และคุณฤทัย ขออภัยค่ะ ท่านผอ.ฤทัยหานคำค่ะ ท่านผู้อำนวยการกองคลังค่ะ ทั้งสองท่านจะเป็นผู้มอบเงินรางวัลนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูสาวนีนะคะจะ ประกาศว่ารางวัลนะคะ เป็นจำนวนเงินรางวัลเท่าไหร่และได้รับอะไรกันไปบ้างค่ะ
ค่ะในส่วนของรางวัลชนะเลิศขวัญใจประประชาชนนะคะ รางวัลที่ตีน้อยของเราจะได้รับนะคะ เงินรางวัลจำนวน เจ็ดพัน บาทค่ะ พร้อมด้วยสายสะพายและถ้วยเกียรติยศนะคะ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษานะคะ ท่านผอ.สิริวัลปักศรีมอบสายสะพายนะคะ ท่านรองปลัดเทศบาลเมืองราชบุรี ท่านสุริริสาพึ่งชัยค่ะ เป็นผู้มอบถ้วยเกียรติยศและผู้มอบเงินรางวัล คือท่านหัวหน้าสำนักปลัดนะคะ ท่านอังคประภาริศกุล และท่านผู้อำนวยการ กองคลังค่ะ ท่านผอ.ฤทัยหานคำค่ะ ในโอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกับผู้ได้รับรางวัลนะคะ และเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะคะ ถ่ายภาพอีกครั้งค่ะ คงต้องเรียนเชิญท่านนายกถ่ายนะคะทุกทุกรางวัลเลยนะคะเรียนเชิญค่ะท่านขา
ใช่ ครับผม
ค่ะเรียนเชิญค่ะ เอาล่ะผ่านไปสองรางวัลแล้วนะคะคุณครูเอ๊ค่ะคุณครูเสาวนีค่ะ
ครับผม
นะคะ ก็ยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทั้ง สองรางวัลด้วยนะคะ
สองรางวัล
แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ พ่อแม่พี่น้องของทุกๆหมายเลขเลยนะคะ กำลังใจของทุกๆหมายเลขนะคะ จึงส่งให้บุตรหลานของท่านได้รับรางวัลขวัญใจ ประชาชนค่ะ เอาละครูเอ๊ค่ะ ต่อไปเป็นรางวัลอะไรคะ
เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ครับ
ค่ะ มาเรามาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับอันดับที่สี่นะคะ ตีน้อยไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบสี่ เป็นหมายเลขใดค่ะ
ขอซาวด้วยค่ะ
เหลืออยู่สี่หมายเลขใช่ไหมคะแต่เราก็ยังนะ
ใช่ครับ
ยังแหมต้องมีใครนะ ได้รับรางวัลพิเศษค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขสิบเอ็ดครับเด็กชายวรนนท์จิตภักดีหรือน้องนนท์ครับ
ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
อ่าสิบครับ
ใช่ไหมคะ
น้องนนท์ครับใช่ครับสิบเอ็ดครับน้องนนท์ครับ
ใช่นะคะ
โรงเรียนเทศบาลสี่ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ คุณชัยฤทธิ์ชิดชูตระกูลค่ะ ท่านอดีตนายกสโมสรไลออนราชบุรี เป็นผู้มอบสายสะพายค่ะ เรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีสมชาย งามสุขสวัสดิ์ค่ะ ท่านศึกษาธิการจังหวัดราชบุรีเป็นผู้มอบถ้วยเกียรติยศค่ะ และเรียนเชิญ ท่านวิลาวันถาวรกิจค่ะ ท่านนายกสโมสรไลออนขวัญเมือง และท่านดรบรรเจิด อุ่นมณีรัตน์ค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ทั้งสองท่านจะเป็นผู้มอบเงินรางวัลให้กับผู้ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสี่ ตีน้อยไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ปรบมือดังๆต้อนรับทั้งสามทั้งกี่ท่านเอ่ย
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ท่านนะคะ
ค่ะ และในส่วนของรางวัลของรองชนะเลิศอันดับ สี่ ตี๋น้อยไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบสี่ ในค่ำคืนนี้นะคะ จะได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น ห้าพัน บาท พร้อมด้วยสายสะพายและถ้วยเกียรติยศค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการไกรสอนประยูรวงศ์ค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสัทธาราชนะคะ เรียนเชิญค่ะ ท่านก็จะร่วมกันมอบนะคะ เงินรางวัล ห้าพัน บาทค่ะ เรียนเชิญค่ะ ท่านค่ะ ค่ะ เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีถ่ายภาพ ร่วมกับผู้ได้รับรางวัลด้วยนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ ทวนอีกครั้งท่านชัยฤทธิ์ชิชูตระกูลนะคะ ท่านอดีตนายกสโมสรไลออนราชบุรี จะเป็นผู้มอบสายสะพายค่ะ ท่านว่าที่ร้อยตรีสมชายงามสุขสวัสดิ์นะคะ ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี ท่านจะมอบถ้วยเกียรติยศค่ะ และผู้ที่มอบเงินรางวัล สามท่านด้วยกันนะคะ คุณวิลาวันถาวรกิจค่ะ ท่านนายกสโมสรไลออนขวัญเมืองนะคะ ท่านดรบรรเจิดอุ่นมณีรัตน์ค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง และท่านผู้อำนวยการไกรสอนประยูรวงศ์ค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสัทธาราชค่ะ สามท่านนะคะ ร่วมกันมอบเงินรางวัล และเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะขอบคุณท่านผู้บริหารแล้วก็ที่สำคัญคนสำคัญของเรานะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีค่ะท่านนายกศักดิ์ชัยพิสารผลนะคะเอาล่ะคุณครูเอ๊ค่ะเหลือกี่รางวัลคะ
เหลือจริงๆอยู่ทั้งหมดสี่รางวัลครับคุณปูครับ
เหลือตั้งสี่รางวัลนะคะเนี่ย
สี่รางวัลครับ คืออันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามและอันดับสี่ครับ
ค่ะ ค่ะ เหลือตั้งสี่รางวัลนะคะเรามาลุ้นกันต่อค่ะ
คุณปูคุณปูปูครับเหลือสี่รางวัลแต่มีน้องที่ยังไม่ได้รับรางวัลเหลือเพียงแค่สามรางวัลสามคนสามหมายเลข
ค่ะ ต้องมีใครได้โบนัสแล้วค่ะปีนี้นะต้องมีผู้ได้โบนัสพิเศษแล้วค่ะ
ใช่ครับ ครับ
เอาล่ะขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลกับตี๋น้อยไชน่าทาวน์ของเรารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่